ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พิ้งค์กี้ตัดผมสั้น เข้าแดนแรกรับ พิ้งค์กี้ สาวิกา เข้าแดนแรกรับ ต้องตัดผมสั้น หลังเจอคดี Forex 3D สภาพห้องขังเป็นอย่างไร พิ้งค์กี้ สาวิกา เข้าแดนแรกรับแล้ว จากกรณีเป็นจำเลย Forex 3D แล้วศาลไม่ให้ประกันตัวออกมา ล่าสุดต้องตัดผมสั้นแล้ว วันที่ 26 สิงหาคม 2565 จากกรณีนักแสดงสาวพิ้งค์กี้ สาวิกา ชัยเดชที่ตกเป็นจำเลยในคดี Forex 3D พร้อมกับพวก 19 คน และมีแม่ของพิ้งค์กี้ตกเป็นจำเลยด้วย ซึ่งพบว่าศาลมีคำสั่งคัดค้านไม่ให้ประกันตัว ล่าสุดเรื่องเล่าเช้านี้รายงานว่านายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เผยว่า ในจำเลยทั้งหมด 19 คน เป็นผู้ชาย 14 คน ผู้หญิง 5 คน และมีการตรวจคัดกรองโควิด -19 และแยกกักโรคมาแล้ว 5 วัน พบว่าทั้งหมดไม่ติดเชื้อโควิด -19 และได้นำเข้าสู่แดนแรกรับ โดยมีการปฏิบัติตามขั้นตอนเดียวกับผู้ต้องขังทุกคน เช่น ทุกคนต้องตัดผมสั้น และทุกคนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันยังไม่มีญาติหรือทนายติดต่อเข้าขอพบ แต่มีแฟนคลับที่อยู่ในเรือนจำให้กำลังใจตลอด ด้านว่าที่ร้อยตรีธนกิจ จิตอารีรักษ์ เลขารัฐมนตรียุติธรรม เผยผ่านช่องนิกกี้ณฉัตรว่าสาเหตุที่พิ้งค์กี้ไม่ได้ประกันตัว เพราะว่ากลัวจะหลบหนี เรื่องนี้คือดุลยพินิจของศาล พิ้งค์กี้และแม่ยืนยันมาตลอดว่าไม่เกี่ยว แต่เรื่องนี้ขึ้นกับพนักงานสอบสวนว่าไปเจออะไรทำให้พี่ชาย แม่พิ้งค์กี้ และพิ้งค์กี้ โดนคดีนี้กันหมด ทั้งนี้พิ้งค์กี้เข้าไปในเรือนจำต้องมีการกักโรค 5 วัน ตามระเบียบราชทัณฑ์ในห้องกักโรคคือห้องสี่เหลี่ยม มีห้องน้ำในนั้น มีผ้าห่ม มีทีวี มีพัดลม ไม่มีแอร์ เมื่อครบแล้วเข้าไปอยู่ในส่วนของแดนแรกรับ ซึ่งมีพื้นที่ไปไหนมาไหนได้ ตอนนี้สุขภาพจิตของพิ้งค์กี้ยังดีอยู่ แต่ก็ช็อกไม่น้อย และตามระเบียบนั้นพิ้งค์กี้ยังพบทนายความได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระปุก .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ